ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Hippo Rider ด้วยนะคะ
ระหว่างที่เรารอเวียนฐานนะครับ <laughs> เราจะมาดูลูกเสือมสอง ทำกับข้าว เมนูอะไรครับ
หมูหมูปิ้งครับ
หมูปิ้ง หมูปิ้งคือหมักไข่
เดี๋ยวไปชิมครับเดี๋ยวให้ชิมครับ
เดี๋ยวให้ชิมครับไม่นี่ครับตอนนี้ยังติดไฟไม่ติดเลยนะฮะโห
ติดแล้วค่ะ
ติดแล้วจ้า
อันนี้ทำอะไรกันนะครับเนี่ยนี่ทำอะไรครับ
หุงข้าวค่ะ
หุงข้าวใช่ไหมครับ ตอนนี้กลุ่มนี้จุดไฟติดหรือยังครับ วันนี้จะมาทำเมนูอะไรกันครับนี่กลุ่มนี้
หลายอย่างครับ
หลายอย่างเลยครับโอ้
ย่างไดโนเสาร์ครับ
ตั้งตู้ เสือหมู่สองนะครับ อันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย นี่มีครูมาช่วยนะครับ
ตอนนี้ก่อไฟไม่ติดเลย ก่อไฟไม่ติดเลยตอนนี้
โอ้โห
แก้วครับ
โอ้กลุ่มนี้ก่อไฟติดยังครับนี่
ติดแล้วครับติดแล้ว
ติดแล้วนะครับ นี่เสียยังครับนี่ไม่นี่
เสียเสียร้องไห้ครับ
โอ้เสียร้องไห้โอเค
เจดูเจดูเจดู
โอ้ กลุ่มนี้ทำน้ำจิ้มไว้รอแล้วนะครับนี่โอ้โห นี่เราจะมาทำอะไรครับหมูย่างนะครับนี่ อืมนี่ก็สุดยอดมากเลยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับ นี่น่าจะเป็นหมูสองหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ นี่ทำอะไรอีกนะครับเนี่ย
หายใจค่ะ
โอ้ ไฟไหมเนี่ย
ไม่กินใช่ไหมโต
นี่เฮ็ดยังนะครับเนี่ย
หายใจจ้ะ มึงไปเอากล้องเสกสรรมาเด็ด
โตโต้
อันนี้เส้นอย่างไรฟองมาเฮ็ดด้วยเนี่ย
ลองไฟดับนะครับลองไฟดับนะครับ นี่มี อะไรบ้างครับเนี่ยจะทำอะไรบ้างกินบ้างครับเนี่ย
ผัดกะเพรากะเพราเป็นนักกิน
กะเพรา
เอาละมันไม่เข้ามาดู
นี่เป็นบรรยากาศภาพรวมนะครับของ กลุ่มลูกเสือมสองนะครับ ยังเลยนะ โอ้ โอ้ไฟติดแล้วใช่ไหมครับนี่
ติดแล้ว ติดแล้วได้กินแล้วรอดแล้ว
นี่ได้กินแล้วนะครับ เอ้ยสูว่ามันสิได้กินมัน ครูครับได้กินไหมครับเนี่ย
ไฟมันติดมันก็ต้องได้กิน
ได้กินครับแต่ไม่รู้จะตอนไหน
โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ได้ทำหมูย่างกินนะครับ เอ๊ะกลุ่มนี้ทำอะไรกินครับเนี่ย ผัดกะเพรานะครับผัดพริกผัดพริก
ผัดพริกกินครับ
เมื่อมาได้กูรู้
มา
ดังไฟบ่ติดติดตัว
ไอ้ว่าอะไร
อันนี้อันนี้ซื้อเมนูว่าจังไหน
กะเพราครับ
ฮะ
กะเพรา
กะเพราคือไม่มีใบกะเพรา
ยังมาแซ่บยังมาสุกดีครับ
ยังไม่สุก
ซอยละกันไฟแห้งๆเลยเนี่ย
ไม่มาต่างหากเลย
โอ้นี่เห็นเมนูยังไง
มีลมควันครับ
มีลมควันโอ้ชื่อเมนูไหมคุณชาคิดครับวันเดียว มาไหลกิน แม่นาลีทำหรือยัง
กินแล้วค่ะกินแล้วค่ะ
กินแล้ว
ค่ะ
โอ้ไว้เนี่ย
ก็เลยอยากมากินของผู้ชาย
อยากมากินของผู้ชาย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกูมือหนึ่งต่อครับ เดินแวะไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ครับครับมันที่มาใหม่นี่น่ะ
อันนี้คือไหม
ผมกลับแล้ว
กลับมาเนี่ยมันคือปลาสุกจ้ะ
ดู
มันมันใส่หมูหลายโพดไหมครับ
ไผ่มันใส่หมูไหล
ให้ครูเฮ็ดก็จบอ่ะ
ดูกระทะน้ำเออดูกระทะน้ำว้าวไข่ดาวแสนอร่อย
ไข่ดาวบ้านไข่ดาวหรือไข่เจียว
เริ่มเริ่มเริ่มครับโทษทีไข่ดาว
เดี๋ยวมันซี
ที่บ้านเห็นตะกี้ไข่ดาวครับเฮ้ยมา
ป้าดไอ้ยังเนี่ยลาบลาบหมูมันคือมูลอะไรเนี่ย
โอ้ที่ละครับบู
โอ้ขอดูหน้าตาของเชฟหน่อยครับ คุณชาคิดครับว่าเจ โอ้หอมนะวะเขาท่าเขาท่า
ชิมครับรอชิมครับผมสุดยอดบ้า
เหมือนเรือเลย
ผมไปส่งครับ อะไรบ้าแป้งเรื่อย
อันนี้ครับ
จะกินได้เนี่ยจะได้มันผสม
ครับครับครับ
ปาดตาแซ่บเลยครับ
ครับยิ้มยิ้ม
แซ่บลูกแซ่บครูชิมแล้วแต่ครูอยากกินนั่นเนี่ย
มันที่ไหนโอ้ดูหน้าตาครับดูหน้าตาอาหารครับ
หมูครับ
ตาแซ่บเนี่ยไหนไหน โอ้หมักเลยสุดยอด
นี่มันย่างยังไง
เมนูยังอ่ะ
ผัดเปรี้ยวหวานค่ะเจ๊ค่ะเจ๊ค่ะ
โอ้โห
เลิศมากเลย
อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมากเลย
เบาเบาเบาค่ะ เบาหัวค่ะ
ใช่เมื่อนั้นคือยังขับอยู่
อุ้ย ผู้เด็กค่ะ
เมื่อนั้นคือยังขับอยู่
โมเมนค่ะ คนละคนค่ะ คนละคน
โอ้วันนี้เราเจอดาราดังครับ สุชาติแคปเจอร์
โมเมนค่ะอาจารย์
แม่นครับ นี่ทำอะไรอยู่ครับ
ทอดหมูค่ะ
นี่ คนดังครับ เราเจอคนดัง สุชาติแคปเจอร์
พี่ปา จากเขาเสีย
อันนี้ทำอะไรครับ
หุงข้าวก็ไม่ครับ
หุงข้าว
หุงข้าวใหม่ครับ
โอ้สุดยอดวิธีนี้นี่ หาเบิ้งยากแล้วนี่หน่อย
หุงปั๊บใหม่ปุ๊บไม่ได้
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด วิธีนี้ วิธีนี้บ่มีบ่บ่มีคนเฮ็ดแล้วนั่นน่ะ เด็กรุ่นหลังไม่ค่อยรู้จักแล้ว สุดยอดมาก เขาเรียกว่าอหย่าง ฮะ หุงข้าวแบบอะไร แล้วใต้ก้นหม้อที่เป็นข้าวใหม่มันอะแซ่บ สุดยอดมากสุดยอดมากชื่นชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูโซนการใช้ชีวิตของเนตรนารีครับ เอาบ้านได้นอนที่เก็บเต็นท์แล้ว
คู่ให้การจะเก็บ
เนี่ย อะอย่างก็
อันค่ะมาไทยล่ะ
มักให้อย่างเอา ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วย ฝากติดตามช่อง YouTube พ่อนะ ตอนนี้ครับเก็บแล้ว
เอาเลยได้ไหมเลยทำเลยเอาอีโบ
เอาว่าว่าเดี๋ยว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Hippo Rider ด้วยนะคะ
แค่ยังเนี่ย
เก็บของค่ะ
โอ้เห็นกล้องไม่ได้เลยมูน่ะ
เอาจะตีกูดิ
ดูมากล้องแล้วค่ะ
เตา ขาดไม้กูค่ะกูค่ะ
ทำอะไรครับ เก็บของแล้วดิบ้านได้นอนเลยเก็บแล้ว
ค่ะอย่างนั้นเลย
อยากนอน
ค่ะ ใครไม่รู้อยู่ในนั้นกูเลย แบบแบบอันนั้นอ่ะแบบวันพวก
ฮะ
เอาต้องหันเลย
อะอย่างก็
ครูใกล้ๆพูดน่ะ
กระได
เอาฝากกด subscribe ด้วย
ครูคะ
ฝากช่องด้วยครับ
กดไลค์กด
เออกดไลค์กดแชร์
นะคะกด
ทำไม
subscribe
อะยังเนี่ย
อย่าลืมกดเนี่ยก็กดไลค์กด
เออเอาไหมเอามายืนที่มาย่อนแสงมาย่อนพี่
subscribe ช่องอะไรคะช่องอะไร
ช่อง Hippo Rider ครับ
อย่าลืมกดไลค์นะคะทุกคน ช่องนี้แบบดีมากค่ะ
เอามาที่เมืองอยู่ช่องนี้ดีมากคนมา โอ้ย ฮะ